ศูนย์ข่าวเพื่อชุมชนสำนักข่าวอิสราสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ ประพัฒน์ขึ้นแท่นประธานเกษตรกรแห่งชาติคนแรก นายประพัฒน์ปัญญาชาติรักษ์ได้รับเลือกเป็นประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนแรก โดยรองประธานคนที่หนึ่งได้แก่นายอภิศักดิ์อังคสิทธิ์ และรองประธานคนที่สองได้แก่นายสิทธิพรจริยพงศ์ทำให้สภาเกษตรกรแห่งชาติมีสมาชิกครบองค์ประชุมตามกฎหมาย 99 คน ขณะที่อีกด้านหนึ่งมีสมาชิกสภาเกษตรกรจำนวนหนึ่ง เตรียมยื่นฟ้องศาลปกครอง ระงับผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติทั้งคณะ โดยให้เหตุผลว่าคุณสมบัติไม่ชอบด้วยกฎหมาย เกษตรกร-แท็กซี่เผยไม่แฮปปี้บัตรประชานิยม นายวิเชียรพวงลำเจียก ประธานกลุ่มเกษตรกรระดับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คัดค้านแนวคิดของนายธนุศักดิ์เล็กอุทัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่เสนอให้ออกบัตรเครดิตเกษตรกร ในลักษณะสามารถรูดซื้อสินค้าทุกประเภทได้ จากร้านสะดวกซื้อทุกแห่ง จากเดิมที่กำหนดไว้เพียงปัจจัยการผลิตจากร้านสหกรณ์หรือธกส.โดยให้เหตุผลว่าผิดวัตถุประสงค์เดิม และเป็นการสนับสนุนให้เกษตรกรสร้างหนี้ ด้านนางอำนวยโฉมศรีชาวตำบลบ้านนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คัดค้านการออกบัตรเครดิตกองทุนพัฒนาสตรีว่า ควรจะมีการพิจารณาถึงผลดีผลเสียรอบด้าน และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ถึงก่อน ส่วนนายอุดรขันตี ประธานชมรมแท็กซี่อาสาชี้ ผลเสียของการออกบัตรเครดิตพลังงานให้ผู้ขับรถแท็กซี่ว่าไม่มีประโยชน์นัก หากจะช่วยเหลือแท็กซี่ รัฐบาลควรปรับขึ้นราคาเริ่มต้นมิเตอร์ และหาที่จอดรับผู้โดยสารถาวร รวมทั้งควบคุมค่าเช่ารถให้อยู่ในอัตราไม่สูงเกินไป บริษัทเผยวิธีลดค่าจ้างให้ออกโดยสมัครใจ เอ็นจีโอชี้อีก 2 เดือนแม่บ้านยามโดนปลดอื้อ นายภูเบศร รณชิตสมบูรณ์กรรมการผู้จัดการใหญ่หุ้นส่วนจำกัด Cleaning Express บริษัทจัดส่งแม่บ้านทำความสะอาด เปิดเผยกับศูนย์ข่าวเพื่อชุมชนสำนักข่าวอิสราว่า บริษัทไม่มีนโยบายปลดพนักงานอันเนื่องมาจากผลกระทบจากค่าแรงงานวันละ 300 บาท ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 เมษายน 2555 ใน 7 จังหวัดนำร่อง แต่ต้องปรับตัวให้อยู่รอด โดยลดค่าเบี้ยเลี้ยงคนงานและเบี้ยขยัน และปรับขึ้นค่าจ้างจากลูกค้าของบริษัท ด้านผู้จัดการบริษัท DSL รักษาความปลอดภัยจำกัด อย่างดาบตำรวจพันศักดิ์เคหบาล กล่าวว่า บริษัทไม่มีนโยบายปลดพนักงาน แต่จะส่งไปทำงานต่างจังหวัด คนที่รับไม่ได้ก็จะลาออกเอง ขณะที่พนักงานรักษาความปลอดภัยประจำบริษัทใหญ่ย่านประตูน้ำเปิดเผยว่า ตนได้รับการปรับค่าจ้างวันละ 300 บาทแล้ว แต่ก็ไม่เพียงพอกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น จึงวิงวอนให้รัฐบาลควบคุมราคาสินค้าไม่ให้แพง ส่วนแม่บ้านทำความสะอาดประจำสมาคมแห่งหนึ่งย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เปิดเผยว่าตนยังได้รับค่าแรงเฉลี่ยเพียงวันละ 250 บาท และไม่รู้ว่าจะได้รับการปรับขึ้นเป็น 300 บาทหรือไม่ วงในระบุยิ่งลักษณ์สั่งชะลอสปสช.เลื่อนเลือกเลขาใหม่ คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสช.มีมติเลื่อนการเลือกเลขาธิการสปสช.คนใหม่ออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยอ้างว่านายแพทย์สมเกียรติฉายศรีวงศ์ประธานคณะกรรมการสรรหามีคุณสมบัติขัดพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ขณะที่มีกระแสข่าวว่านายกรัฐมนตรีได้โทรศัพท์หานายวิทยาบูรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้ชะลอการสรรหาออกไปเพื่อลดกระแสต่อต้านที่มีต่อผู้ได้รับการเสนอชื่อทั้ง3คนได้แก่นายแพทย์สมเกียรติวัฒนศิริชัยกุลนายแพทย์วินัยสวัสดิวรและนายแพทย์ชาญวิทย์ธรเทพ ณัฐดนัยใหม่ซ้อนศูนย์ข่าวเพื่อชุมชนสำนักข่าวอิสรา รายงาน